สวัสดีครับทุกคน อ่ะ ก็วันนี้นะครับเพื่อนๆกำลังอยู่ในช่องของ พีรพลมีเดียนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาตอบคำถามนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูวิธีการนะครับ เชื่อมต่อกล่อง ทรู ไอ ดี นะครับ แต่ว่ามันมีปัญหาอยู่ว่าเราสามารถใช้กล่อง ทรู ไอ ดี แบบเติมเงินได้หรือเปล่านะครับ สามารถใช้กล่อง ทรู ไอ ดี ใช้เครือข่ายอื่นได้หรือเปล่า วันนี้เรามาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกเนาะ อ่า ก็คืออย่างนี้นะครับ เราสามารถเชื่อมต่อกล่อง ทรู ไอ ดี กับ ทีวี แล้วก็ เอ่อ มันสรุปว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือ ก็คือว่าอย่างนี้นะครับ เราสามารถเชื่อมต่อกล่อง ทรู ไอ ดี วันนี้เราจะมาดูวิธีการเชื่อมต่อกล่อง ทรู ไอ ดี กันเลยเนาะ อ่า ก็คือมันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อ่า เรามาดูกันเลยว่าเป็นอย่างไรนะ เราสามารถเชื่อมต่อกล่อง ทรู ไอ ดี แบบเติมเงินได้หรือเปล่า เราสามารถใส่ไปได้ไหม ใส่ได้ครับ แต่ว่ามันจะใส่ได้นั่นเองนะครับ ก็คือ เราเนี่ย กล่อง ทรู ไอ ดี เนี่ย ใช้ได้กับเฉพาะอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ว่าไม่สามารถเชื่อมต่อเครือข่ายอื่นได้ อย่างเช่น จะเป็น ดี แท็ก เอ ไอ เอส นะครับ อ่า แต่ว่ามันจะมีปัญหาอยู่ตรงนี้ว่า ก็คือเวลาเราเชื่อมต่อเครือข่ายอื่นเนี่ย มันจะขึ้นว่าไม่สามารถเชื่อมต่อเครือข่ายอื่นได้ค่ะ ไม่สามารถเชื่อมต่อเครือข่ายอื่นได้ครับ มันก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมนะครับ อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ให้ดูตามนี้กันก่อนนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ดูตรงนี้ไว้เลยนะครับ มันจะขึ้นว่าไม่สามารถเชื่อมเชื่อมต่อเครือข่ายอื่นได้นะครับนั่นเองนะ มันก็จะประมาณนี้เลย กล้องมันดูลางๆมัวๆหน่อยครับ โอเคไหมอ่า ก็คือมันจะไม่เชื่อมต่อเครือข่ายอื่นได้ด้วยนะครับ แต่ว่า ดี แท็ก True Move S True Move มันจะเชื่อมต่อได้นะ ไม่ว่าจะเป็นซิมรายเดือน ไม่ว่าจะเป็นซิมเอ่อเติมเงิน มันจะเชื่อมต่อได้นะครับ นั่นเองนะครับ มันจะขึ้นว่า True Move ห้า จี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นซิมอะไรก็ตามเนาะ ซิม ทรู ไอ ดี หรือเราสมัครแพ็กเกจโปร สิบ เมก Unlimited นะครับ ไม่ใช่โปรโทรนะ โปรโทรเนี่ยมันเป็นแบบโปรแบบเติมเงินนะครับ นั่นเองนะครับ เราก็สมัครโปรนี้ไปนะครับ อ่า มันก็จะประมาณนี้กันเลยนะ แต่ว่า แต่ จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ กับพี่น้องหลายๆคนหรือท่านผู้ชมหลายๆคน หรือคุณผู้ชมหลายๆคนที่เจอปัญหาแบบนี้ นะครับไม่สามารถเล่นเครือข่ายอื่นได้นะครับ แต่ไม่สามารถเล่นเครือข่ายอื่นได้เพราะว่าคุณเนี่ย เล่นไปแล้วเจอปัญหาว่าไม่พบสัญญาณเครือข่ายอื่นแต่ต้องไปซื้อซิมเครือข่ายอื่นนั้นๆมานะครับโอเคไหมมันก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับโอเคไหมครับอ่าอันนี้ผมเนี่ย ร้าวใจเนาะเออ นั่นแหละครับ ก็คือ เวลาใครเจอปัญหาเหมือนผมเนี่ย ก็คือเวลาเล่นนะครับเล่นก็กล่อง ทรูไอดี นะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนเกี่ยวกับ เรื่องในการเชื่อมต่อทีวีกับ ทรูไอ ดี นะครับกล่อง ทรูไอ ดี เลยเดี๋ยวผมจะซื้อ ให้ซื้อกันเลยนะครับใน Lazada นะลองไปติดต่อ TikTok ผม นะครับทำคลิป TikTok เลยนะช่องนี้เลย นะครับโอเคไหม อ่า TikTok เนี่ยมันก็มีหลายช่องนะครับ TikTok ผมเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย